เรียบร้อย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็ หลังจากที่ปลูกข้าวโพดได้120 วันแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลา จะได้เกี่ยวแล้วนะครับถึงเวลาได้เกี่ยวแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ข้าวโพดราคาแพงนะครับ สำหรับ ข้าวโพดน่าแล้งนะครับ นี่นะครับ ยาก็แพงนะครับ แต่ข้าวโพดก็ราคาดีอยู่นะครับ นี่นะครับรถมาแล้วนะครับก็ใช้รถเกี่ยวนะครับ ก็ค่าแรงคนหักก็แพง เหมือนกันนะครับใช้รถเกี่ยวทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าพื้นที่ไร่กว่าๆนี้จะได้ ประมาณสัก กี่ตันนะครับ สบายนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องหักจ้างคนหักแล้วนะครับ ใช้รถเกี่ยวเลยครับ ก็ฝักข้าวโพด CP 535นะครับ อันนี้ปลูกบนไร่นะฝักไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็คือได้120 วันพอดีเลยนะครับ ไม่นานนะประมาณชั่วโมงนึงก็เสร็จนะครับไร่กว่าๆถ้าจ้างคนหักก็ประมาณ2 วัน 3 วันนะครับ ก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับพื้นที่ไร่กว่าๆนะครับก็ต้องมาลุ้นนะว่าจะได้ สักเท่าไหร่นะครับ คุ้มค่าปุ๋ยค่ายาก็ <laughs> ถือว่าโอเคนะครับ รอบสุดท้ายนะครับจะเสร็จแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ได้ประมาณตันกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับขนาดนี้ ประมาณไร่นิดๆนะครับไร่2 งาน
จะได้นี่3-4 ไร่ไม่ได้เลยรถไม่ว่าง
ได้แค่นี้นะครับกำลังจะเทแล้วนะครับนี่ โอ้ข้าวโพดประมาณ1 ตันนะครับ เรียบร้อย ก็ตอนนี้ ได้มาแล้วนะครับขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับข้าวโพดหน้าแล้งที่ทำนะครับ1 ไร่2 งานนะครับ ก็ได้ทั้งหมด 1,600 กิโลนะครับ ก็ 1,600 กิโล ได้อยู่ที่ถังละ123 บาทนะครับ คิดเป็นเงินก็ได้ทั้งหมดประมาณ 13,119 บาทนะครับนี่ ตัวเลขโอ้มันบังนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู ก็คือได้มาแล้วครับนี่ครับเงินสำหรับ ที่เกี่ยวข้าวโพด1ไร่นะครับไร่กว่าๆนะครับก็ได้มา 13,000 นะครับปีนี้ก็ถือว่า ข้าวโพดราคาดีนะครับก็ ถือว่าคุ้มนะครับลงทุนไปประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 นะครับก็ปุ๋ยแพงนะครับปุ๋ยลูกละ 1,000 นะครับ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะครับลงทุนประมาณ 6,000 นะครับก็ได้ มา 13,000 กว่าบาทนะครับ ก็ความชื้นอยู่ที่ประมาณ37นะครับ37จะอยู่ที่ประมาณ123 บาทถ้า40ขึ้นก็ความชื้นจะอยู่ที่ประมาณ ความชื้น40ขึ้นจะได้ประมาณ120นะครับ ต่อถังนะครับเรียกเป็น1ถังนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ พี่น้องคนไหนอยากทำข้าวโพดน่าแล้งนะครับ ก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับก็ถือว่าประมาณ ใช้ได้นะครับราคาขนาดได้ผลผลิตขนาดนี้ครับถือว่าเกรด คุณภาพนะครับ ก็ถือได้ กำไรนะครับไม่ขาดทุนนะครับ ก็ได้บินมาเรียบร้อยมันกลับหัวหรือเปล่า นี่นะครับหมื่น ให้ดูแบบกลับหัวนะครับ ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับก็ ช่วงนี้อาหารสัตว์แพงนะครับก็ ทำก็ได้นะครับ สำหรับใครที่มี พื้นที่นะครับไม่ต้องเยอะนะครับทำสัก 3-4 ไร่นะครับ 3-4 ไร่ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ใช้ระบบน้ำหยดน้ำพุ่งนะครับก็จะสบายนะครับ เราไม่ต้องไปรดน้ำเราติดเครื่องเสร็จแล้วเราก็ ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยให้น้ำมัน ลดของมันเองนะครับเราแค่ติดเครื่องไว้เฉยๆนะครับ ก็ยิ้มได้นะครับนึกก็ลุ้นอยู่นะครับตอนแรกว่าจะได้สักประมาณ ไม่ถึงตันนะครับแต่ก็ ถ้าได้ 1,600 นี่ถือว่าได้1เกวียนกว่าๆนะครับถือว่าเกินคาดนะครับ เกินคาดกับเนื้อที่ที่ประมาณ1ไร่ กว่าๆ1ไร่1งาน2งานนี่นะครับกะเอานะครับ สำหรับรถเกี่ยวนะครับก็ให้เขาประมาณ2ไร่นะครับเพราะว่า เสียเวลาเขานะครับมันน้อยนะครับเลยให้ประมาณให้ไป2ไร่นะครับ 1,200 บาทไร่ละ600 บาทนะครับ ไร่ละ600ค่ารถลากเมื่อกี้ลากมาอีกนะครับก็ มันน้อยนะครับก็ลาก ตันละ200แต่มันได้ 1,600 ก็เกือบ2ตันแต่ก็ให้เขาประมาณให้เขาไป400 บาทนะครับก็คือมันไกลนะครับก็ให้เขา เกินไปนิดนะครับน้ำใจครับ ช่วงนี้ข้าวโพดแพงนะครับ ก็ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับ สนใจนะครับ หน้าแล้งปีหน้าคิดใหม่นะครับ วางแผนเลยนะครับว่า ทำข้าวโพดนะครับ ทำข้าวโพดถ้าโอกาส ได้กำไรมีสูงนะครับทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีน้ำลดยังไงก็ น้ำลดเขายังไงก็มันก็ได้ผลผลิตนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ปุ๋ยก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ หน้านี้นะครับ เพราะว่ามันเราทำในนาหรือในอะไรนะครับ ปุ๋ยมันจะมีอยู่แล้วนะครับ ข้าวโพด ก็ถ้าเปลี่ยนที่ไปใหม่มันก็จะ งามนะครับ ไม่ปลูกพื้นที่จำเจนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ พี่น้องคนไหนสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับข้าวโพดทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ ก็ทำยังไงนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ยาช่วงนี้หนอนเยอะนะครับ ต้องฉีดยาฆ่าหนอนด้วยนะครับ ฉีดยาฆ่าหนอน เพราะว่าหนอนมันจะกินนะครับ หนอนเยอะ หนอนศัตรูพืชหนอนกระทู้นะครับ ที่กินยอดข้าวโพดนะครับ ตอนเล็กๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะ ไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ